คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราติดตามย้อนรอย หนึ่งร้อยห้า ปีหัวลำโพงนะคะไปดูการเริ่มต้นกำเนิดสถานี ความสัมพันธ์การเดินรถ หัวรถจักร ความผูกพันกับพื้นที่โดยรอบนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูทิศทางการพัฒนาพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ของหัวลำโพงในอนาคตนะคะ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ในอนาคตค่ะ พื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงแห่งนี้ จะถูกเนรมิตให้กลายเป็นศูนย์กลางอนุรักษ์ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมค่ะ เชื่อมโยงย่านเมืองเก่า และย่านการค้าใหม่เข้าด้วยกันค่ะ โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยจะจัดโซนแบ่งพื้นที่การใช้ประโยชน์อย่างชัดเจนในเร็วๆนี้ค่ะ
การเปิดให้บริการของสถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพงที่มีมายาวนาน หนึ่งร้อยห้า ปี ซึ่งประเด็นเรื่องการลดปริมาณขบวนรถเข้าสถานีกำลังกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่ในขณะนี้ ความเห็นของนักวิชาการด้านขนส่ง สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาแห่งประเทศไทย หรือ ที ดี อาร์ ไอ ระบุค่ะว่าการลดปริมาณขบวนรถไฟทางไกลเข้าหัวลำโพงมีมานานแล้ว ทั้งในแง่ของการลดหัวรถจักรดีเซลเข้าสู่เมืองชั้นใน เพื่อเหตุผลการดูแลสิ่งแวดล้อม การลดจุดตัดระหว่างรถไฟกับถนน เพื่อลดปัญหาจราจรติดขัดในเมือง รวมทั้งเมื่อมีการลงทุนพัฒนาสถานีปลายทางแห่งใหม่ คือสถานีกลางบางซื่อ ที่การรถไฟแห่งประเทศไทย ลงทุนเฉพาะสถานีไปกว่า สามหมื่นสี่พัน ล้านบาท ควรมีการใช้งานอย่างคุ้มค่า ตอบโจทย์ทั้งสองเหตุผล รวมทั้งให้สถานีกลางบางซื่อ เป็นจุดเชื่อมต่อระบบขนส่งทางรางอื่นๆ ทั้งรถไฟความเร็วสูง รถไฟฟ้าในเมือง สถานีรถโดยสาร รถเมล์ และระบบทางด่วนค่ะ
ว่าเดิมเนี่ยรถไฟจะมีเข้าหัวลำโพงนะครับเป็นจำนวนเที่ยวค่อนข้างมากน่าจะหลักหลักประมาณ ห้าหกสิบ เที่ยวต่อวันเนื่องด้วยต้นทางเริ่มที่หัวลำโพงตามแผนการเดินรถรถไฟเดิม แต่แน่นอนถ้าแผนการเดินรถรถไฟใหม่ก็คือต้นทางมาย้ายมาที่บางซื่อสายสายไกลระยะทางไกลก็จะมาเริ่มที่บางซื่อหมด คำถามตอนนี้อยู่ที่ว่าสายใกล้ๆก็คือสายพวกเส้นทาง โลคอลนะครับเส้นทางรถไฟชานเมืองเนี่ย ยังจะคีปใส่กลับไปที่หัวลำโพงอยู่หรือไม่ ซึ่งเข้าใจว่านโยบายคมนาคมเองส่วนหนึ่งเองเนี่ยพยายามชั่งน้ำหนักสองด้าน ก็คือถ้ายังให้เข้าอยู่ก็คงเข้าแต่จำนวนเที่ยวจะไม่เยอะมาก
ส่วนประเด็นที่หากมีการลดขบวนรถไฟเข้าหัวลำโพงทั้งหมดหรือเป็นศูนย์นั้น นักวิชาการ ที ดี อาร์ ไอ ระบุค่ะว่าย่อมมีผู้ใช้บริการที่ได้รับผลกระทบ ส่วนหนึ่งเนื่องจากความล่าช้าในการก่อสร้างสายสีแดง โดยเฉพาะช่วงส่วนต่อขยายบางซื่อหัวลำโพง หรือ Missing Link ที่ครม.เคยอนุมัติตั้งแต่ปี ห้าเก้า แต่ยังไม่ได้เริ่มก่อสร้าง และหากจะเริ่มงานขณะนี้ด้วยกายภาพที่เป็นแนวเส้นทางรถไฟผ่าเมือง จะใช้เวลาก่อสร้างนาน ห้าถึงหก ปีเลยล่ะค่ะขณะเดียวกันยอมรับว่าแม้ในอนาคตหัวลำโพงจะมีการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์ ไม่ว่าจะลักษณะใดก็ตาม การมีรถไฟฟ้าที่เป็นพลังงานเข้าไปถึงพื้นที่สะดวก ทำให้โครงการเกิดมูลค่าสูงตามไปด้วยค่ะ อีกประเด็นคือเรื่องการพัฒนาพื้นที่หัวลำโพงในอนาคตควรเป็นโครงการลักษณะใด เรื่องนี้ประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยระบุค่ะว่าหัวลำโพงเป็นพื้นที่ใจกลางเมืองอยู่ใกล้รถไฟฟ้าใต้ดินหากนำมาพัฒนาเชิงพาณิชย์เป็นศูนย์การค้าโรงแรมศูนย์ประชุมหรือสำนักงานก็ไม่ใช่ความคิดที่ผิดค่ะหากนำเงินมาล้างหนี้สะสมของการรถไฟหรือพัฒนาประเทศด้านอื่นๆตัวอย่างในต่างประเทศเช่นที่นครโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นที่สถานีคล้ายหัวลำโพงถูกนำมาพัฒนาเป็นศูนย์ธุรกิจใหม่ใจกลางเมืองหรือแม้แต่กรุงโตรอนโตแคนาดาที่มีการพัฒนาต่อยอดอาคารสถาปัตย์เก่าและใหม่เข้าด้วยกันเพื่อต่อยอดสร้างรายได้ค่ะรวมทั้งข้อเสนอที่ว่าที่ดินหัวลำโพงพื้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบไร่นี้มูลค่ากว่า เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาทหากให้เอกชนรายใหญ่เพียงรายเดียวพัฒนาจะทำให้เสียโอกาสต่อรองผลตอบแทนยากได้ราคาไม่สูงแต่การรถไฟควรจัดทำแผนแม่บทก่อนเพื่อวางสัดส่วนพื้นที่เช่นแบ่งแปลงชัดเจนเป็นศูนย์การค้าศูนย์ประชุมหรือสวนสาธารณะหากโครงการใดเกิดปัญหาล่าช้าก็สามารถแก้ปัญหาได้เร็วและง่ายกว่าค่ะ
จริงๆแล้วมาอยู่ในใจกลางเมืองใช่ไหมครับมีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ใกล้ๆก็มีรถไฟฟ้าสายอื่นๆเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยมันควรจะพัฒนาในเชิงพาณิชย์ครับเช่นว่าเอามาพัฒนาในเป็นศูนย์การค้าเป็นโรงแรมเป็น ศูนย์การประชุม เป็นสำนักงานคือการพัฒนาในเชิงพาณิชย์นี่ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องผิดบาปหรือเป็นเรื่องน่ารังเกียจแต่ว่าเราจะได้เอาเงินมาหนึ่งเนี่ยมาล้างหนี้การรถไฟสองเอาเงินมา พัฒนาประเทศเพราะว่าที่ดินการรถไฟทั้งหลายเนี่ยเป็นสมบัติของแผ่นดินประชาชนทุกคนเป็นเจ้าของเนี่ยควรที่จะเอาเงินมาพัฒนาประเทศหรือว่าช่วยคนจนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับ
การพัฒนาพื้นที่หัวลำโพงและระบบขนส่งโดยรอบยังมีประเด็นต้องคิดต่ออีกมากมายค่ะเช่นหากกระทรวงคมนาคมและการรถไฟลดจำนวนขบวนรถหรือไม่ให้มีรถเข้าหัวลำโพงยังจำเป็นต้องก่อสร้างโครงการส่วนต่อขยายสายสีแดงช่วงบางซื่อหัวลำโพงอีกหรือไม่หากไม่ต้องดำเนินการก็จะประหยัดเงินลงทุนไปถึง สามถึงสี่ หมื่นล้านบาทเลยทีเดียวแต่หากจะเดินหน้าก่อสร้างก็ควรดำเนินการในช่วงเดียวกับการก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินค่ะเพื่อให้มีการใช้พื้นที่ก่อสร้างเปิดหน้าดินครั้งเดียวไม่ซ้ำซ้อนซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้ต้องติดตามความคืบหน้าต่อไปในอนาคตค่ะ ทีมข่าวเศรษฐกิจสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน